อ่ะเริ่มอีกแล้ว
ไม่มีใครถามเหรออ่ะพี่แอนขากับกระแส EP 1ที่ออกมารู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ก็อย่างที่บอกมันเป็นละครที่เรามีความตั้งใจอยากที่ทุกคนดูแล้วสบายใจสดชื่น แล้วก็มีความสุข แล้วก็ปรากฏผลลัพธ์ออกมา 90% เนี่ยก็ไปในทางนั้นหมดเลย ก็อาจจะมีสัก 10% ที่เขาอาจจะยัง แบบไม่แน่ใจว่าตรงนี้เรานำเสนออะไร อาจจะมีคำถามหรือแบบทักติติงบ้างอะไรเงี้ยตรงนั้นเราก็รับไว้ดูอะไรเงี้ยว่าโอเค จะได้แบบไปต่อยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ happy ค่ะโดยภาพรวม
ค่ะพี่แอลล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับกระแส EP 1ที่ออกมา
ก็เป็นไปอย่างที่แอนบอกตอนตั้งแต่ที่เราเริ่มโปรเจกต์นี้กันอยู่แล้วอะค่ะ แอนก็อยากได้เรื่องอะไรที่น่ารักอมยิ้มเบาๆ แล้วก็ให้มันดูแล้วเพลินเวลาที่ดูอะไรอย่างเงี้ย
มีใครถามไหมคะ
มีใครถามงั้นขอถาม
ขอถามเลย
เรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะญาญ่ากับต่อรู้สึกไงบ้างกับกระแส EP แรก
ดีใจค่ะ ก็อย่างที่พี่แอลกับพี่แอนบอกเลยค่ะ ก็ดีใจที่ feedback ออกมาดี แล้วก็จริงๆก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแบบแค่น้ำจิ้มค่ะ มันจะค่อนข้างแบบ มันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆค่ะ
หลายคนชื่นชอบเคมีย่ากับต่อมาก
คุณพระ
Oh my god
Oh my god
ก็จริงๆแล้วพอใจนะครับ เรียกว่ามันเกินกว่าที่ผมคาดไว้อีก จริงๆไม่ได้รู้สึกอยากขอบคุณแค่ partner นะ ผมว่าหลังบ้านอะ ทำหนักแน่นอน กว่าเราจะออกมาแล้วมันดีกว่าที่คาดไว้ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะแบบวางใจนะ เพราะว่าสุดท้าย ผมให้ความสำคัญทุก EP มันไม่ใช่แปลว่าอ๋อเปิดดีปั๊บจบอะไรอย่างนั้นมันคงไม่ใช่ way นั้น แต่ว่าเราก็จะ ลุยไปกับคนดู เพราะว่านักแสดงก็ไม่มีใครได้ดูก่อน แล้วก็ดูพร้อมทุกคนเหมือนกัน ก็แต่คิดว่า ผมยังเชื่อใน ความตั้งใจของคนทำครับ เวลามันแบบมี passion ที่ไปทางเดียวกัน ผมว่าสิ่งนี้มันทรงพลังเสมอ ครับ
ถือว่าคุ้มกับการที่ไปตากแดดจนตัวเกรียมอะไรกันมาเลยใช่ไหม
ผมทำงี้มาอยู่แล้วครับ ก็ไม่เคยต่างอะไรครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะ
แต่ว่ารอบนี้อาจจะมีคนไหม้เป็นเพื่อนไม่เป็นแบบไหม้ทั้งไหม้ทั้งตัวใช่ครับ
คู่พี่หลิงกับมีนเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไง EP 1เป็นไงบ้าง
EP ที่1ก็
ไหนพูดถึงตัวเองใน EP 1
ยังไม่เห็น EP ที่1จันทรยังไม่ออกมาค่ะ แต่คืนนี้ค่ะ คืนนี้นะคะ1ในร้อย EP 2หลิงก็จะออกมาแล้วค่ะจันทรซึ่งก็จะ
เปิดตัวมาแบบ
เปิดตัวมันจะเปิดตัวมาแบบว่า เหมือนสาว
เขามากับรถวินเทจนะ
มากับรถวินเทจ
รถอะไรนะ
รถ3ล้อวินเทจ
ตามฐานะ
ที่สมฐานะ ตัวละครนิดนึงค่ะ แล้วก็เปิดตัวมาแบบมีความเขาเรียกว่า secret นิดนึงเหมือนจุ่มกล่องจุ่ม
ใช่
จุ่มใน secret
ดูสิ คนคนนี้ secret ไหมนะ
เหมือนพวกเหมือนเส้นทางของพวกเราสองคนอ่ะมันจะจุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้มาคู่กันเลยใน part แรกอะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องราวต่างๆนะที่มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ อยากให้รอดู
เพราะของมีนตอนนี้เปิดตัวมาแบบคลั่งรักทางอนง
ใช่
character หนุ่มเจ้าสำราญเป็นยังไงคะ
ค่อนข้างห่างไกลกับตัวเองพอสมควรครับ จริงๆจริงๆแต่ว่าจะบอกว่าถึงว่าเราจะแบบลื่นไหลแค่ไหน ถึงว่า ตัวละครเราจะลื่นไหลแค่ไหน แต่ว่าเราก็ยังรักเดียวใจเดียวตลอดครับ
ณตอนนี้
ณตอนนี้ครับ ครับผมแต่ถ้า
ไปสะดุดรัก คนนั้นเขาตอนไหน
ผมพูดได้เลยไหมพูดประมาณนึงแล้วกัน concept แล้วกัน เรารู้สึกว่า ชัดอะเป็นคนที่ ก่อนหน้านี้เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดดีมากที่สุดเสมอ แต่ว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ดีมากที่สุดอย่างเดียว สิ่งที่มันพอดีสำหรับเราดีที่สุดสำหรับเรามันก็อีกเส้นหนึ่ง
พูดดี
ขอบคุณนะครับ
พี่กิ๊ก comeback
14 ปี
ก็
ความ
บอกเขาไปว่าปฏิเสธแอนกี่รอบ
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คุณแอนฆ่ากันเลยดีกว่า
เลยว่าเบื้องหลังในการติดต่อมันยังไง
คือจริงๆว่าจะเป็นจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนแรกที่คุณแอนติดต่อไป ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดนะ เราก็คิดอยู่ว่าอยากร่วมงานกับคุณแอนจังเลยอะเพราะว่าแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยอะไรก็เราอยาก support ด้วยกัน แต่ทีนี้เนี่ยเราดูที่ความเหมาะสมของเราว่าเราเนี่ยเวลาเรารับละครคุณแอนแล้วเนี่ยเราจะเป็นภาระให้กองถ่ายหรือเปล่า เอ๊ะเรื่องเวลามันเป็นยังไงจะพาฉันไปลำบากแค่ไหนเพราะฉันอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือมันคิดหลายประเด็นมากแต่ว่าคุณแอนก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันนะเดี๋ยวเราช่วยกันทุกทางก็พอตอนหลังก็แบบว่าแอนเขาก็แบบคือเขาตื้อมากๆเขาตื้อเก่งมากนี่คือว่าเขาเรียนจบอะไรมาก็ไม่รู้นะ เขามีวาทศิลป์ในการพูดมาทำให้เราแบบว่าเหมือนกับอ๋อหรอหลงไปเลยอะหลงไปกับเขาอะจริงๆ แล้วเดี๋ยวพอเราหลงไปสักพักนึงพอเรากลับมาปุ๊บเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าคือนึกออกป่ะ
ป้ายยาเก่งเหรอคะ
ป้ายยาเก่งมาก แล้วก็เขามีวาทศิลป์ในการพูดมากๆ คือทำให้เราเนี่ยหลงไปกับเขาอะหลงคำพูดเขาอะไรเงี้ย ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะทำงานกับเขาด้วย เพราะว่าเราอยาก support เพื่อนตัวเอง แต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์นู่นนั่นเกิดขึ้นบางทีมันก็แบบ เอ๊ะจะไม่พร้อมหรือเปล่า เราจะเป็นภาระให้เพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่งพอเรารู้สึกว่าโอเค งั้นยอมก็ได้ แอนต้องอย่างนี้นะงั้นนะ แอนก็บอกโอเค งั้นเราก็ดำเนินมาด้วยกันได้ คุณมีอะไรจะพูดไหมคะคุณแอน
ไม่มีเลยก็คือเพราะว่าเขามีลูกสามไงแล้วเขาก็จะแบบลังเลว่าแบบต้องไปส่งลูกคนโตเวลานี้คนเล็กแล้วเหลือเวลาให้แอนละครแค่6 ชั่วโมงหรือเงี้ยต่อวันมันจะพอสำหรับเราไหมคือเขาว่าคิดแทนเรา แต่เราบอกไม่ต้องมาคิดแทน เหลือเวลาแค่ไหนบอกแอนเดี๋ยวแอนไปจัดการเองเดี๋ยวจะเหลือ2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงต่อวันเลยเดี๋ยวมาจัดการหลังบ้านเอง จนเนี่ยเขาก็คงแบบปฏิเสธไม่ได้แล้วไง
นี่ไง
พัดเตาโดยคนนี้เขาคนนี้อยากได้มาก
เนี่ย พี่เอา
ทำไมต้องเป็น
ทำไม
ก็พอเรื่องพอได้อ่านนะคะเรารู้สึกว่ากิ๊กมีความที่โดยเรื่องอ่ะมันบริบทของมันอ่ะเป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของความเห็นต่างของ generation ของคนสองรุ่นนะคะก็อยากได้พี่กิ๊กมา สิ่งหนึ่งก็คือว่าในความ หนักของเนื้อหาของความคิดนะคะ ในยุคนั้นเนี่ยถ้าได้พี่กิ๊กมาถ่ายทอดมันจะทำให้ดูไม่ใช่ว่าเขาต้องเล่นตลกหรืออะไร มันทำให้เรื่องทุกอย่างอ่ะดูเบาและดูเข้าใจง่ายว่าอ๋อคนเขาต่างกันเขามีวิธีคิดต่างกันยังไง แล้วสิ่งที่กิ๊กให้เนี่ยยิ่งตอนช่วงหลังๆที่การ turn วิธีคิดของแม่ การที่คนรุ่นหนึ่งคิด เปลี่ยน มันทำให้ตอนที่ทำงานกับกิ๊กอะรู้สึกเลยว่าขอบคุณกิ๊กมันทำให้รู้สึกว่าเด็กๆพวกนี้เขาได้สิ่งในสิ่งที่บทต้องการว่า ตรงเนี้ยพอเราคิดต่างจากคนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยแล้วพี่กิ๊กถ่ายทอดออกมา มันมีทั้งความ ต่างที่อบอุ่นนะคะแล้วก็มีทั้งความเข้าใจ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ละครมากี่ปีแล้วคะ
14 ปีค่ะ
เรื่องล่าสุดคือ
ไซโศกค่ะ
พี่แอนท้าทามพี่กิ๊กกี่รอบคะ
3 ถึง 4 รอบ
บอก5 รอบ
5ใช่ไหม
ตกลงรอบที่5
มันหลายรอบมาก
มันหลาย
เพราะว่าจำไม่จำได้ค่ะพี่แอนระหว่างนั้นนั่งรถอยู่แล้วก็ขับรถอยู่หลังจากประชุมแล้วแอนบอกว่าพี่กิ๊กไม่เล่นนะพี่แอน
เสียใจมาก
เสียใจแล้วบอกว่าไม่รู้ไปเอามาให้ได้
ดีใจจุง ดีใจอ่ะ
พี่แอนจะต้องเอายังไงพี่กิ๊กถึงแบบว่า say yes
เอายังไงให้ลง
ก็แค่อย่างที่แอนบอกว่าเอางี้เหลือเวลากี่ชั่วโมงบอกมาเอาแค่เนี้ย
ดูดี โอ้ย
แค่เนี้ยเขาก็เลยไปไม่ออกแล้ว
โอ้คือเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะว่าเหมือนเขากักไว้แล้วอะคือฉันให้แกขนาดนี้แล้วเนี่ยแกยังจะไม่มาหรออย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
พี่กิ๊กงงไว้ทำไมต้อง5 รอบสมมติรอบแรกก็ฉันปฏิเสธไปแล้วรอบสอง
คืออย่างที่กิ๊กบอกคือตอนแรกเนี่ยกลัวที่จะเป็นภาระให้กับกองถ่ายแต่แอนเขาบอกเขาจัดการตรงนี้ให้ได้นะกิ๊กไม่เป็นไรเขาจัดการตรงนี้ได้อีก คือพอตอนหลังๆมันเริ่มความเกรงใจละแต่นึกออกว่าความเกรงใจเริ่มมาถึงแม้ว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะความเกรงใจก็มีนะนึกออกป่ะก็รู้สึกเฮ้ยมันอยากได้เราจริงๆว่ะคือแบบมันไม่ได้จริงๆคือตอนแรกคุณแอนไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าพี่แอลอยากได้เราแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่แอลมาผสมทบอีกทีนะได้แต่ตอน3แล้ว คือนึกออกป่ะถ้าคือมีพี่แอลมาตั้งแต่ถูกนี่คือเพิ่งมาเฉลยตอนหลังอย่างเงี้ย
ใน part ของบทบาทนะครับพี่กิ๊กอ่านบทแล้วมันเป็นอย่างที่พี่แอลพูดไหมครับ
คือจริงๆเอาจริงๆนะทุกบททุกเรื่องที่กิ๊กเล่นเนี่ยกิ๊กจะไม่มีการดีไซน์ก่อนคือกิ๊กจะคิดว่ากิ๊กจะอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดปุ๊บกิ๊กก็จะมาถามผู้กำกับว่าผู้กำกับต้องการแบบไหน ถ้าเกิดว่าเขาต้องการแบบนี้แล้วกิ๊กเล่นแบบนี้เนี่ยพี่แอลเขาจะคอยบอกกิ๊กตลอดว่าเอ้ยกิ๊กมากไปมากไปลดลงหน่อยอันนี้น้อยไปเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงกิ๊กว่าหลักสำคัญของการแสดงละครของกิ๊กนะผู้กำกับจะต้องเป็นคน lead แล้วก็เราก็จะดีไซน์ของเราในตอนหลังที่ให้ผู้กำกับพอใจที่สุดแบบนี้ค่ะแล้วพอตอนหลังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเคมีแต่ละคนก็เข้าไม่เหมือนกันพอเวลาเข้าคนนี้ก็เป็นลักษณะนี้พอเข้าอีกคนนึงก็เป็นลักษณะนึงกิ๊กว่าตัวละครทุกตัวมันต้องอาศัยความจริงใจในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ย
เหตุผลที่รักเพราะลูกด้วยเหรอ
ใช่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 ลูกไล่ทาชาใช่ลูกเหรอใช่ใช่ใช่คือมีคำหนึ่งของลูกที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยแม่ไปเล่นเถอะเพราะว่าแม่ไปเล่นเถอะเพราะตอนนี้ลูกโตกันหมดแล้วโอ๊ยตอนนั้นคือแบบจะร้องไห้เลยอะแบบแม่ไปทำสิ่งที่แม่รักเถอะอย่างเงี้ยโอ๊ย เอ็นดูนางมากจริงๆแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบลูกพูดขนาดนี้แล้วคือเขารู้ว่าละครคือเราไงแล้วเราก็รู้สึกว่าละครเนี่ยมันคือสิ่งที่เราชอบเรารักจริงๆคือเราเกิดจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอยิ่งลูกพูดมาคุณแอนมาไซโคนู่นนี่นั่นนะมันคือเข้ากันได้เลยอ่ะ
ลูกว่าจะเก็บโปรไฟล์แล้ว
ฮะ โปรไฟล์เข้าจุฬา ใช่
บอกว่าอะไร
ไม่คือตอนนั้นน่ะคุณแอนเขาก็รู้จักลูกเราคือเขาเห็นลูกเราแต่เล็กๆพอหลังจากลูกเราเริ่มโตเนี่ยเขาก็ไปทำเป็นผู้จัดเขาก็ไม่ค่อยได้เจอพอเจออีกทีหนึ่งอะทาชาก็โตเป็นสาวแล้วแล้วทาชาเนี่ยเขาก็เรียนเต้นคุณแอนเขาก็แบบเหมือนกับเปิดโอกาสให้หลานนะกิ๊กเอาหลานมาเต้นดูไหมเห็นหลานแกชอบเต้นนี่หว่าอะไรเงี้ยบอกได้ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วคุณแอนก็แบบเหมือนกับให้โอกาสเขาซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำ port อยู่คุณแอนก็ถือว่าเป็นการให้โอกาส ได้ port ไปเซ็นด้วยนะ ไม่ใช่ คือจริงๆแล้วพอมี port แล้วเนี่ย พอเรามี port แล้วเนี่ยเราต้องเซ็นด้วยนะคะ ต้องมีการเซ็นด้วยเดี๋ยวพอตอนหลังก็จะมี list ให้คุณแอนเขาเซ็นด้วย
แต่ต้องง้อถึง5 รอบเหมือนกันนะ
โอ้โห ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดตั้งแต่รอบสามีพี่แอลก็จบแล้ว เขาไม่ได้พูดมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เพื่อลูกเขาก็น่ารักอะคิดถึงหลานเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเต็มที่อะคือแม้ว่าเป็นการออกแค่นิดเดียวแต่กิ๊กว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีของลูกกิ๊กเนาะให้เขารู้จักว่าการทำงานในวงการมันเป็นแบบนี้นะเราต้องเริ่มไต่เต้าแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่จำเป็นว่ามาถึงต้องเป็นแบบสบายเลยอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ถึงความลำบาก
ทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง
โอ้โห ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ใจเย็นๆคืออย่างนี้ ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็นจะบอกว่า เขาเป็นพลังให้แม่มากคือหมายความว่าเราก็มีพลังในตัวซึ่งอาจจะแบบอ่อนล้าแล้วสมมติ <laughs> ซึ่งเอาจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราห่างมา14 ปีการที่เราจะมีพลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องได้รับพลังจากเด็กๆมาด้วยรับพลังจากคุณแอนพี่แอลโหพี่แอลมาร้อยนี่เราก็ต้องแบบโอ้โหต้องตามแล้วต่อมาเท่านี้เราก็ต้องพยายามที่จะรับส่งกันให้ดีจะบอกว่าเด็กรุ่นใหม่กิ๊กเพิ่งทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าอย่างไซโศกเนี่ยก็จะมีแต่ดาราอาวุโสหรือไม่ก็รุ่นเดียวกัน พอมาเจอเด็กรุ่นใหม่อ่ะเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เก่งนะแล้วก็การบ้านครบเราเคยได้ยินแต่ว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยมีสัมมาคารวะนู่นนี่ไม่ใช่เลยคือเด็กรุ่นใหม่ที่เราเจอเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีสัมมาคารวะทำการบ้านดีมันเลยผลักดันให้พี่กิ๊กเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านให้ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะทำให้แบบให้สมกับที่เขาแบบตื้อเรา5 รอบอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือเรารู้สึกว่าเราอยากทำเต็มที่แต่เราไม่ได้หวังว่าโอ๊ยละครเรื่องนี้ต้องดังนะฉันคาดหวังว่าละครเรื่องนี้ต้องไม่เราขอทำเต็มที่แล้วก็ให้เขาดูเองดีกว่าว่าเขาชอบหรือเปล่า
แต่ดังก็ดีนะคะ
อันนั้นเป็นผลพลอยได้อันนั้นเป็นผลพลอยได้ใช่ไหมแต่ว่าเราขอว่าเราทำเต็มที่พอ
ลูกชายหล่อมากเลยสองคน
ขอบคุณนะคะ
นี่เดี๋ยวฝาก น้องทาชาออกตั้งแต่ EP 1
ใช่
ใน ที่เป็นซีนเต้นที่โรงแรมฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ใช่อย่าลืมดูนี่เดี๋ยวให้มีนเล่าเอามีนอยู่แล้ว
อยู่นี่ แม่ ชี้ไปไหนเนี่ย
นี่คือว่าหน้าตามันคล้ายๆกันหมด มีนเล่าสิว่าทาชาเล่าให้คุณแอนฟังสิว่าวันแรกทาชาไปไหนมาแล้วที่มาซ้อมกับมีนอ่ะ
วันแรกเนี่ยน้องเขาอยู่ไปเล่นสกีอยู่ที่ฮอกไกโดเขาบินกลับมาเพื่อจะมาซ้อมลีลาดกับผม
เห็นไหมคิดดูลงเครื่องมาปุ๊บยังไง
เจ็บปวดน่อง
ปวดน่อง
ก็ต้องมา
ถูก
ครับมาถึงก็ซ้อมเต็มที่มากเต็มที่กว่าผมอีก
ใช่เห็นไหม
สรุปก็คือต้องเซ็นแล้วต้องเซ็น
ฝากถึงอาจารย์จุฬา
อาจารย์จุฬาเซ็นพอร์ต
เอาลูกชายขึ้นมากับลูกชายสองคน
ลูกชายสองคนลูกชายมา
ครับผม
เป็นไงบ้างภาพถ้าพูดถึงพี่กิ๊กโซจะมีภาพจำของเราคืออะไร
มีม มีม
ทันไหมก่อนมี
ทันละครพี่กิ๊กไหม
ทันผมทัน
ภาพจำพี่กิ๊กคืออะไรของสำหรับต่อ
แต่ห้ามถามชื่อเรื่องนะผมจำไม่ได้
ระดก
ต่อ
ภาพจำพี่กิ๊ก
ภาพจำ
พี่กิ๊กในความทรงจำของเรา
feel แบบ อารมณ์รุนแรง
ว้าว
อันนี้ถ้า pop up แบบไม่ได้เตรียม อารมณ์รุนแรง ฉุนเฉียว ต้องมีความแบบ เสียดแทง
อ๋อ
ครับ
แล้วพอมาเจอตัวจริงเป็นอย่างนั้นเลยไหม
ผมว่า ไปกว่านั้น
ไปไหน
เสียบเลย
มันเหมือนกับว่ามันพลิกไปเลย เหมือนอารมณ์ที่แบบคล้ายๆกับที่พี่กิ๊กพูดเมื่อกี้เรื่องเด็กรุ่นใหม่เลยครับตอนแรกเหมือนผมอ่ะก็เกรงประมาณหนึ่งแรกๆผมเกรงกับพี่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเราก็ใจดีสู้เสือไปเรื่อยๆให้มันแบบเซาะเขาไปเรื่อยๆสรุปก็เก๊กแตกกันทั้งคู่
ครับของผมก็ตอนเจอพี่กิ๊กครั้งแรกอ่ะเรารู้สึกว่าเราเคยเห็นงานพี่กิ๊กเนาะเราก็รู้สึกว่า วิธีการแสดงเราอะต่างกันมากที่ครั้งแรกๆผมเคยคุยกับแม่ว่าอุ้ยแม่แบบเมื่อก่อนการทำงานเป็นยังไงเดี๋ยวนี้การทำงานเป็นยังไงเงี้ยเรารู้สึกว่าวิธีการทำงานของเราค่อนข้างต่างกันเยอะครับแต่ว่าพอมาแบบมาจอยกันได้มาเจอ part ที่มันแบบตรงกันเงี้ยมันก็สนุกมากเลยครับเป็นการทำงานที่สนุกมากแล้วแม่ก็แบบใช้กล้ามเนื้อแบบ แบบเป็นคนที่แบบใช้กล้ามเนื้อเก่งมากๆเก่งมากๆจนเราแบบมันแบบเวลาเล่นกันทะเลาะกันเถียงกันเราแบบอยากจะสังเกตอยากจะมองอยากจะแบบรับในทุกๆ reaction ของแม่เลย
กลัวตาเขาไหมเวลาเขาพูดแล้วตา
คือตอนเราดูอะเรารู้สึกว่าแม่แบบตาแบบอย่างนี้เลยใช่ป่ะแต่จริงๆในตาลึกๆของแม่เขามีแบบหลากหลายอารมณ์อยู่ในนั้น
นี่ ใช้ได้ใช้ได้
น้องชายอยู่เป็น
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
อย่างญาญ่าเป็นไงบ้างเพราะพี่อาบอกว่าให้พี่กิ๊กมาเป็นครูใน เหมือนครูการแสดงให้ดูด้วยว่าเป็นไงพอเราได้เห็นพี่กิ๊กแสดงรู้สึกยังไง
พี่กิ๊กเป็นผู้หญิงที่มวลพลังเยอะมากเลยค่ะ ก็คือแบบ ถึงแม้ว่าย่าไม่ได้อยู่ในฉากอะค่ะตอนที่อยู่ในห้องพักก็รู้เลยว่าพี่กิ๊กกับ รู้สึกได้รู้สึกได้แล้วก็จริงๆเป็นการเข้ากันที่สนุกมากๆเราอาจจะไม่ได้แบบตบตีกันขนาดนั้นแต่ว่าเราใช้เหมือนแบบการอยู่นิ่งให้ที่สุดแต่แบบ ให้เยอะแล้วมันมากแบบอยากจะเล่นหนังสั้นกับพี่กิ๊กที่ทั้งเรื่องเราไม่ทำอะไรกันนอกจากนั่งโต๊ะแล้วก็มองกัน แบบมันเติมเต็มอะไรสักอย่างในความต้องการในการเป็นนักแสดงมากๆค่ะที่เล่นกับคนที่ส่งมาแบบ like off อย่างเงี้ยค่ะ สนุกมาก
ๆขอบคุณนะเด็กๆ
เรื่องนี้พี่ย่าแบบ100 ชุดจริงไหมคะ
ใช่ค่ะร้อยน่าจะ100 กว่าค่ะ ก็ถ้านับแล้วว่าเรา on air 19 วันใช่ไหมคะก็น่าจะวันละ10 ชุด
โอ้
โดยเฉลี่ย
หนูคูณเลขถูกไหมเนี่ย something like that ค่ะใช่ค่ะเยอะ
คือเป็นชุดที่ทำใหม่หมดเพื่อละครเรื่องนี้
บางอันเราตัดใหม่ใช่ไหมพี่แอน
ใช่ค่ะ
บางอันเราตัดใหม่แต่ว่าเหมือนแบบทีมเสื้อผ้าหน้าผมเขาทำการบ้านกันเยอะค่ะเขาก็จะเหมือนแบบพี่เบิร์ดเขาจะมีตำราของเขาอะค่ะมีหนังสือแบบตั้ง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 ก็พี่เก๋ก็จะเป็นคนที่แบบไปหาทุกที่ในประเทศไทยหาเสื้อผ้าวินเทจเหมือนชุดที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นวินเทจค่ะ ให้มันตรงยุคแล้วก็ค่อยมาแบบมาเย็บเนาให้เข้ากับตัวทีหลัง
เห็นว่าพี่ย่าแบบชอบมากเรื่องนี้แบบชุดตรงตามที่เราชอบ
ก็รู้สึกว่าในชีวิตประจำวันทุกวันนี้คนควรจะกลับมาแต่งตัวแบบนี้กันนะคะ เพราะว่ามัน complement the woman figure ได้ดีค่ะ มันสามารถทำให้เราแบบเปล่งประกายความเป็นแบบจริตผู้หญิงได้เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ like you know แบบทุกอย่างมันแบบมันช่วยไปหมดเลย
ปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพน character ที่แบบว่าดูแบบแตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมา
ครับผมก็ ต้องเล่าก่อนว่ากว่าจะมาเป็นประสิทธิ์ได้ในทุกวันนี้หรือว่าที่ทุกคนเห็นนะฮะก็จริงๆเกือบจะไม่ได้เล่นแล้วฮะตัวละครตัวนี้ จริงๆอ่ะผมรู้จักกับพี่แอนตั้งแต่ช่วงโควิด ช่วงที่เรามีแบบพูดคุยกันผ่านซูมเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนมี online class แล้วก็เหมือนแบบพี่ทางช่อง3ก็บอกเอ้ยพี่แอนแบบว่าเห็นเรานะมีความสนใจนะผมก็รอตั้งแต่ช่วงโควิดตอนนั้นเอ๊ะเมื่อไหร่นะโปรเจกต์ไหนนะโปรเจกต์นี้เปิดใหม่แล้ว ยังไม่มาจนถึงวันที่ได้รับรู้ว่ามีหนึ่งในร้อยนะฮะแล้วก็ได้รับบทหนึ่งมา แต่ด้วยระยะเวลาด้วยงานที่ตอนนั้นผมอาจจะเกี่ยวเนื่องอยู่ก็เลยเหมือนพี่แอนพี่แอลก็เลยบอกแนะนำว่าโอเคงั้นเอาเป็นตัวนี้แทนไหมที่แบบว่าเป็นรับเชิญ แต่พอผมได้อ่านบทของประสิทธิ์แล้วอ่ะผมก็บอกเลยว่าโอ้พี่แอนพี่แอลครับผมขอเล่นบทนี้นะครับ ผมขอพี่ๆทางช่องอะไรอย่างเงี้ยฮะจนสุดท้ายก็ได้ไปลอง cast แล้วก็ได้รับบทนี้มาก็ขอบคุณพี่แอนพี่แอลนะครับมากๆเลยนะที่ให้โอกาส ผมได้เล่นตัวละครตัวนี้ แล้วก็จริงๆตัวละครประสิทธิ์อ่ะเป็นบทที่มีความหมายกับผมมากๆผมเคยจะได้รับบทอย่างนี้มาแล้ว แต่ว่าก็พลาดไปเนาะจนได้มารับเล่นในครั้งนี้ก็รู้สึกว่า มัน fulfill หน้าที่ในการเป็นนักแสดงอะไรสักอย่างหนึ่ง fulfill หน้าที่ในการที่จะแบบสื่อmessage อะไรสักอย่างหนึ่งให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นถึงความเป็นตัวประสิทธิ์เห็นความเป็น character ที่เขามีความพิเศษ อาจจะมีความติดขัดบ้างในหลาย ๆ เรื่องในด้านทางสังคมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริง ๆ เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ที่ดีมาก ๆ เห็น เรียกว่าเขาเห็นความจริงเขาเห็นความดีในผู้คนอยู่เสมอ แล้วพอได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนพี่ๆทุกคนช่วยกันแบบ ต่อมีตัวต่อที่จะแบบสร้างตัวละครประสิทธิ์ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดจนมันเป็นประสิทธิ์ในทุกวันนี้นะฮะแล้วก็กว่าจะเฟ้นหาเจอนะฮะก็ work กับพี่แอลนานมากๆ
ห้องดำเหรอ
เหมือนห้องปกครองนะฮะ หลังจากวันแรกๆที่เราได้มาเล่นเป็นประสิทธิ์นะคือเราก็ทำการบ้านมาประมาณหนึ่งดูหนังมาเยอะมากๆพูดคุยกับพี่แอนพี่แอลเยอะมาก วันแรกมาเราก็ค่อนข้างมั่นใจในระดับหนึ่งเลยพูดอย่างนี้เลยละกันนะแต่พอเล่นเสร็จปุ๊บ แพน เสร็จแล้วมาหาพี่ที่หน้ามอหน่อยนะ ขนลุกเลย ผมว่าอะไรนะอะไรนะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นประมาณ 2-3 ครั้ง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่เหมือนการที่เราปรับจูนเข้าหากัน แล้วก็อย่างที่พี่แอนพี่แอลก็บอกอย่างที่พี่กิ๊กบอกครับว่า ทุกคนเรามีการตีความมา อาจจะคล้ายๆกันไม่เหมือนกัน แต่ว่าในแต่ละซีนเนี่ย พี่แอนพี่แอลก็จะคอยบอกว่าเอ้ยประมาณนี้โอเคแล้วนะ เพื่อในซีนต่อๆไปหรือซีนก่อนหน้านี้มันจะได้เข้ากันได้ แล้วมันก็จะได้เข้ากับเพื่อนๆไปด้วย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เข้าซีนอ่ะไม่มีใครทิ้งใครเลยอ่ะผมรู้สึกว่าทุกคนอ่ะอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา แล้วยิ่งทำให้ซีนที่มันแบบสนุกสนานอยู่แล้วอ่ะมันไปมากกว่าบทอีก ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆฮะที่แบบโอ้โห ทำการบ้านกับทุกตัวละคร
ให้แพนขยายหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้รับบทเป็นแบบเหมือนเด็กพิเศษมันก็ต้องมีการแสดงออกที่แตกต่างจากปกติ
ครับผมก็ขออนุญาตแล้วกันนะคือตัวประสิทธิ์เขา เป็นตัวละครพิเศษนะฮะมี เขาเรียกว่าถ้าเกิดพูดถึงสเปกตรัมนะเนาะก็จะเป็นเด็กแนวที่มีอาการออทิสติกนะฮะเขาก็จะมี ปัญหาในการเข้าสังคมละกันอาจจะมีไม่ค่อยมองตาไม่ค่อย มองผู้คนเวลาพูดคุยอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถรับรู้ได้ทุกอย่างเขาเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่บริสุทธิ์มากๆซึ่ง ผมเชื่อว่า หลังจากที่ละครเรื่องนี้ได้ออกไปแล้วอ่ะไม่มากก็น้อยอ่ะผมอยากให้ ตัวละครประสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวแทน ในการที่จะเล่าเรื่องความพิเศษของคนคนนี้ ซึ่งผมเห็นว่าในโลกความเป็นจริงอ่ะมีจริงๆมีคนที่มีอาการเยอะมากๆอย่างน้อยเราอยากให้คนแบบว่าเห็นถึงความน่ารักของเขาแล้วก็เข้าใจเขาปรับทัศนคติแล้วก็ลองเปิดใจให้กับผู้คนแนวนี้มากขึ้นซึ่งผมคิดว่าเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วอ่ะโลกของเราสังคมของเราจะยิ่งน่าอยู่ขึ้นไปอีกครับ
ชอบประสิทธิ์ประสิทธิ์น่ารัก
ขอบคุณมากครับ
คือตอนที่เขามา cast อะค่ะเขาใช้เวลา cast ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงบ่าย คือแบบเล่นเยอะมากอะไรเงี้ยโจทย์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็พอเขาเล่นเสร็จอะเรามองตากับพี่แอลแล้วว่าเราเลือกเขาแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วเขาไลน์กลับมาหาผู้ช่วยแอนหรือ พี่ช่องสามบอกว่าผมไม่รู้ว่าพวกพี่คิดอะไรนะ แต่ถ้ามันมีพื้นที่ตรงนั้นให้ผมขอ ให้โอกาสนี้ผมได้ไหมเขาคือเขาอยากเล่นมากอ่ะคือเราดีใจมากที่แบบบทเรามันดึงดูดเขาหรือมีคุณค่าในมุมมองเขาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เราเลือกถูกคนอย่างน้อยใจเขามาหาเราแล้ว 100% ก็ขอบคุณเขาเช่นกันค่ะ
มี พี่มีคำถามไหมคะ ฝากเลยค่ะ จะได้เห็นอะไรอีก
EP 2 และ EP 3 ที่เราจะได้เจอกันในค่ำคืนนี้และพรุ่งนี้ค่ะ
ได้เจอหลิงหลิงแน่
จะได้เจอหลิงหลิงแล้ว
เร็วเร็วเลย
สถานการณ์มันจะเป็นแบบไหนยังไงตอนนี้เราเห็นแล้วว่าอนงตกหลุมรักคุณพระแล้ว
เรียกว่า เริ่มสนใจ
อนง เริ่มมองแล้วกันค่ะ
ใช่ตามอง
ใช่ค่ะว่าแบบเอ๊ะ
น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าใน EP ที่จะมาถึงจะมีการแนะนำตัวละครมาใหม่ เยอะมากๆแล้วตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆพอสมควรก็คือตัวจันทรค่ะ
ใช่
ค่ะก็คืออย่างที่หลิงหลิงบอกค่ะจะมาสร้างสีสัน
ให้กับ
จะเป็นตัว secret จริงๆค่ะเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยค่ะว่าสุดท้ายแล้ว ในผู้ชายสองคนนี้ใครจะเป็นคนโดนดึงดูดเข้าไปในออร่าของเขา
หรือจะทั้งคู่
หรือจะทั้งคู่ แต่ก็มีผู้ชายเข้ามาอีกเต็มเลย
มีผู้ชายที่บรรดาพี่ๆจัดสรรมาให้อนงอีกเยอะ
ที่จะเข้ามาอยู่ในแวดวง พวกเราเรื่อยๆค่ะ
ครับผมใช่
อ่ะงั้นให้หลิงหลิงฝากตัวละครจัน
หลิงหลิง
หลิงหลิงอ่ะ
ทร
แต่เมื่อกี้หลิงฝากแล้วนะ
อีกนิดนึงต้อง
โอเค
ฝากอีกฝากอีกต้อง
แถมอีกนิดนึง
แชร์นิดนึงแชร์นิดนึง
ดูนะอะไรอย่างนี้
เออ
อ๋อก็ค่ะฝากหนึ่งในร้อยด้วยนะคะคือหลิงรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวของความรัก นะคะแล้วรู้สึกว่าเคมีสองคนนี้ก็ดีมากคือเป็นคู่ที่หาดูได้ยากมากใช่ที่พี่ต่อเข้ามาร่วมงานกันแล้วก็คืนนี้ทำไมอ่ะ
ได้
ค่ะก็คืนนี้เป็นหนึ่งในร้อย EP 2นะคะทางช่อง3ค่ะ คืนนี้จันทรจะออกมาสร้างความสีสันให้กับเรื่องราวมากขึ้นค่ะแล้วก็เรื่องราวก็จะเข้มข้นขึ้นทุก EP นะคะฝากติดตามทางช่อง3ทุกวันพุธพฤหัส
ฝากติดแฮชแท็กด้วย
เวลาเวลาเวลา
1 ใน 100 EP 2
EP 2
เวลา
เวลา สองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งทางช่อง3กด33นะคะแล้วก็ฝากติดแฮชแท็ก1ในร้อยอะไร
EP 2
EP 2นะช่วยกันเทรนด้วยนะคะ
ให้ติดเทรนด์ทวิตติดเทรนด์
ค่ะ ให้ช่วยกัน
X อันดับหนึ่งอีกนะ
ติดเทรน
เอาใหม่เอาใหม่
ช่วยพี่แอนด้วยช่วยพี่แอนด้วย
ช่วยพี่แอนด้วยค่ะ
ช่วยพี่แอนด้วยช่วย
ช่วย
ช่วยพี่แอนด้วย
กันติดแฮชแท็กให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบ